ตอนนี้ร้านพี่ขายเงินแดงในเดดเรียวราคาถูกมาก แล้วก็มีรหัส Blox Fruits ขายด้วยนะ ลดราคาอยู่เหมือนกันนะน้องรัก มี Grow a Garden ด้วยนะ มาใหม่ รหัสหมาตันราคาถูกๆแบบนี้ ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะน้องรัก อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะน้องรัก ผมพูดตรงๆเลยนะน้องรัก ตอนนี้กูโคตรท้อเลยวิวกูตก กูแค่อยากได้ไลค์แค่นั้นแหละน้องรัก ที่เหลือกูไม่ต้องการอะไรแล้วล่ะ
อ๋อ Jackey มองเห็นเป็นผลไม้เหมือนกันไหมโอเปโอเป
อันนี้ผลโอเปะ
<laughs>
ไหนมึงโยน้องรักดิ
โย่น้องรัก
มึงพากูมาเล่น map อะไรเนี่ยเพื่อน
มาเล่น Grow a Garden ครับผม
ช่วงนี้ก็คือไอ้แท้มันสอนผมเล่นอยู่นะน้องรัก แต่กูว่าตอนสอนนะมันน่าเบื่อ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราเล่นเป็นกันเลยดีกว่านะ
ถึงจะมาขายตรงกูได้มันต้องมีผลผลิตมา
กูมีอันนะ
มันขายไม่ได้
ไหนกูขโมยของมึงได้ไหม
อันนี้กดปุ่มนี้นี่ขโมยทั้งแปลง Jackey ตรงนี้
ไม่ไม่ไม่
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย มีลุ้นกว่าจะได้ผักไปบริหารเงินต่อด้วย
อ่ะมึงแนะนำอันนี้เนาะ
ใช่
อ่ะกูซื้อมาแล้วพันเจ็ดร้อย
มาแล้วแล้วก็ส่งต่อมา
เอ้ยกูว่าไม่ใช่นะเฮีย
กดดิลุ้นไง
เฮ้ย mythic โอ้ยเฮีย
Jackey ไม่แย่เลยนะปกติได้แต่แรงเนี่ย
กูได้แหละ
เกมนี้มีราคาที่ต้องจ่าย
<laughs> เนี่ย
Jackey มันเขียนว่าหมาแจ็ควะมันเขียนอย่างนี้จริงๆเราอยากเห็นหน้าตามันไหมเนี่ยกดตรงเนี้ยให้มันโตทั้งหมดเนี่ย
โอ้เพื่อนอ่ะได้ได้ได้มึงรอแป๊บ
อ่าวางให้หมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันจะเสีย Robux แค่นี้
นี่เพื่อนอันนี้คือโตทั้งสวนแล้วไม่แต่มันมีวิธีรวยทางลัดนะ Jackey
ว่ามาเพื่อน
เกมนี้เนี่ยเราสามารถขโมยผลผลิตของชาวบ้านได้มึงเห็นตัวอย่างอย่างเด็กๆที่เป็น เอฟ ซี ของสุดหล่อบ่อน้ำมันไหม
แม่งไม่น่าขโมยเลยเพื่อนมันมีแค่ยี่สิบบาทเองเพื่อนเอ้ยกูนึกว่าสวนสนุกงั้นเดี๋ยวกูแชร์จอให้พวกมึงแล้วพวกมึงสั่งกูเลยกัน
เป็นโค้ดเนี่ย
<laughs>
เออไม่รู้ผลไม้อันไหนดีสุดอะว่ามาเพื่อนขโมยอันไหน
วิธีจะรวยสุดเนี่ยมึงเห็นต้นเห็ดไหมเห็ดเนี่ยถ้าขโมยแล้วคือจะหายไปเลย
เนี่ยเนี่ยเหรอ
มันชั่วไปโอ้พอ <laughs> มีหลักฐานก็มีแค่ Jackey อ่ะโดนกลุ่มคนรัก Grow a Garden อ่ะในเฟซอ่ะ
<laughs> มีด้วยเหรออันไหนเรืองแสงเนี่ยนะ
เรื่องแสงแล้วก็เห็ดที่เป็นสีรุ้งๆฝั่งขวาเห็นไหมอันเนี้ยน่ะรวยมากถ้าเราขโมยไปเนี่ย
อันนี้นะ
ได้ขโมยเลยเพื่อนแต่มีโอกาสพลาด
เอาเพื่อน
เฮ้ย
<laughs> โอ้ยนี่ เอฟ ซี กูเลยเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
เออนั่นกูตาม เอฟ ซี มาที่มึงบอกให้กูตามมา
เฮ้ยอย่าบอกว่าเป็นคนบอกดิ
ได้ได้ได้
แพงเลยเพื่อนแพงจัดอะกูบอกเลย
<laughs>
กูว่านะมึงเห็นต้นเห็ดสีลุงไหมที่เป็นสีลุงอันนี้แหละขโมยเพื่อนแพง
ไหนอ๋อนี่เหรออ๋อเนี่ยนะ
ขโมยเลยขโมยเลยแพงมาก
เอาเพื่อนได้แล้วเนี่ยอ่ะปอเช็คไงวะ
มาเช็คราคาก่อนขายได้มันจะมีคำว่า how much this what ใช่แต่ต้องถือขึ้นมาก่อนเราเช็ค
ไหนวะโอ้โห
นี่โอ้โห สี่สิบสี่ล้านเพื่อน
กูเซลหมดแล้วนะ
ขายหมดเลยก็ได้
เอามาเอามา
เอาเพื่อนไม่ทันแล้วว่ะ
โอ้โห
เอ้ย
กูกูรวยก็มึงแล้ว
ไม่ใช่
มันไม่ใช่สี่สี่แล้วมันบีเลยเหรอ
สี่หมื่นล้านอะที่ขโมยมา
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูโดนด่ามาเนี่ยเพื่อนพากูทำอะไรเนี่ย
เด็กเขาต้องเล่นขนาดไหนถึงจะได้อันเนี้ย
กูรวยกูเจ้าของไปแล้วอะ
รวยกว่าเจ้าของอีกเหรอไหนดูดูชื่อดิ
เนี่ยอันดับหนึ่งเลยเพื่อนเอาอีกได้ไหม
อ่า
เป็นดราม่าเด้อ
เอาอีกได้ได้
เฮ้ยแท้แท้กูโดนด่าว่าอะไรเพื่อน
เห็ดเนี่ยเห็ดว่าน่าสนใจ เนี่ยเนี่ยไอ้ต้นใหญ่ๆเนี่ยไอ้ลูกใหญ่ๆเนี่ยเอาบอกเลยอ่ะ
อุ้ยเพื่อนเอาไปเลย ออกไปเลย
ถ้าจะแพงสุดของเขาเนี่ยจะเป็นเห็ดทุกต้นตรงนี้ที่ขโมยแล้วต้องซื้อเมล็ดใหม่แล้วกว่าจะรอเมล็ดมาได้เนี่ยต้องใช้เวลา
เห็ดทุกต้นอันนี้เลยนะ
ใช่แพงสุดของเขาแล้วที่เหลือถูกหมด
ไหนเจ้าของสวนเขาอยู่ไหนเนี่ย
มานี่ดิแท้
ไหนเจ้าของสวนอ่ะแจ็คกี้เนี่ยไหมมันเกมนี้มีอีเวนต์ด้วยนะเว้ย
อีเวนต์นี้ เฮ้ยไอ้เจ้าของสวนมายืนยืนดูแล้วละเพื่อน
แปลงของน้องคนนั้นอ่ะกำลังหัดเล่นเลยน่ะ
ต้องรับน้องหน่อยกูรู้เลยนะไอเห็ดเหลืองแสงใช่ไหม
ไอเรืองแสงอ่ะ
อ่า <laughs> เห็ดเรื่องแสงถ้ามันมันแพงอยู่อะแล้วโอกาสมาขายมันมาแค่ครั้งเดียวนานๆทีขโมยแล้วต้องซื้อเมล็ดใหม่อย่างเดียวเลยไม่ใช่ไม่ใช่ลูก อ๋อ
เพื่อน
จุด
หมดหมดนี่เลยนะ
อ่าเรานึกภาพดิของแพงไม่มีแล้วในสวนเนี่ยเนี่ยถ้ามึงขโมยเห็ดหมดเนี่ย อ้าว
เฮ้ยมันล็อกอะไรเพื่อนมันล็อกอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันลังไล่ล็อกของมึงรีบขโมยเนี่ย
มันมันใช้ผลโอเป้อะไรเนี่ยโอเป้โอโอเป้เหรอโอเป้มึงเจอ
มันล็อกให้ขโมย
Robux กู
ไอ้เหี้ย
เพื่อนเพื่อนดูให้กูนะโอ้โห
โอ้เนี่ยเนี่ยแหละต้องขโมยเลยเห็ดอันเนี้ยของแพงขนาดนี้มึงเข้ามามึงเจอเลยเนี่ย
ไหนว่า
เราต้องเล็งดีๆนะเพื่อนเล็งดีๆนะมีความมีโอกาสขโมยพลาดนะถ้ายิ่งแพงเนี่ย
ไม่เป็นไรเพื่อนกูครั้งเดียวไง เห็นไหม
อ้าวได้ขโมยได้อีก
เพื่อนกูจะกูจะแข่งไว้นะ
นะทีนี้ยีนมูละมีโจรเข้ามาในเซิร์ฟ
โอ
กิฟมีพีทอ่ะเนี่ย้มีมาขอกูได้อ่ะ
โอ้ของกูครับมันอยู่ที่กูเนี่ยโอ้ยเพื่อนเอ้ยนึกว่าควย
ขอคืนเถอะค่ะเนี่ย
เพื่อนกูสงสารเนาะเพื่อนคุยกูสงสารเนาะเพื่อนกูสงสารเนาะ
เขาไม่รับ
โจรเราต้องแน่วแน่นะเพื่อนเขาดูจะเหมือนไม่มีอะไรแพงเท่าเห็ดแล้วนะ
เฮ้ยไอ้แดไปบอกทำไมอะแด บอกกูควรขายไว้เพื่อนกูลังเลเพื่อน
ขายเลยขายเลยเดี๋ยวเขาโอยแล้ว
กูขายแล้วเพื่อนกูขายแล้ว
อ่ะเอามึงเราบอกเขาว่าขายแล้วแล้วมึงเต้นโชว์ดิอ่ะ
เด็กผู้หญิงเพื่อนกูทำไม่ลงเพื่อน
เออกูเต้นเองเนี่ยกูเต้นเอง
เดี๋ยวเราจะไปขโมยของ YouTuber กันนะน้องรักไอ้เต้ยเสียเลยไอ้เต้ยเสียเลยอุ้ย ไม่ฉลาดเฮ้ยไอ้ไอ้นั่นเลยแล้วเลย
ไปทุกตัวเลย
เอาละเข้าได้ด้วยอ่ะ
<laughs>
โคตร Jackey ศัตรูพืชอ่ะ
ไปเว้ยไปเว้ยปอชี้เลยชี้เลย
น่ะไผ่ทองเพื่อนไผ่นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ย เนี่ยนะ
อ่ะ
จัดไปจัดไปเพื่อน
โอ้ยเขาอาจจะกำลังดองไว้ทำคลิปนะเว้ย
เอาเฮียแล้วไงเอาเฮียขวไปแล้วเพื่อน
ศัตรูพืช
ลองดูต้นถั่วดิถั่ว
โอ้ย
นั่นมาแล้ว หัวล้นๆนี่มาแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนาะ
ว่านะ ถั่ว ต้นสูงๆนะเพื่อน
ต่อนี่หรอ
อ่าลองนี่แต่ไม่ค่อยมีของแพงนะน่าจะเพิ่งขายไป
เดี๋ยวกูเอาถั่วไปให้มันเนาะ
ไม่เคยเห็นใครเป็นคนดีขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ยทั้งรวย Robux ทั้งรวยน้ำใจ
What the heck Who you No
ขโมยถั่วทั้งต้นก็ได้นะเนี่ยของแพงของแพง
ชี้ธงแบบชี้อย่างเงี้ยชึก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 อันนี้อันนี้อันนี้
เก่งเพื่อนมานี่ก่อน ให้เพื่อน
อ่าขโมยแล้วก็คืนใช่ไหม
แต่ไผ่กูไม่ให้นะกูเอาน้องรักตอนนี้เราเอาไผ่ของลาสโลเนี่ยมาขายแล้วนะมันจะได้เท่าไหร่วะ
โอ้สิบสามล้านเลยนะเมื่อกี้
ตอนนี้นะครับเราเจอเซิร์ฟ YouTuber อีกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจกัน อ๋อเจอเห็ดแล้วครับน้องรักเห็ดพวกนี้น่าจะค่อยดีสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวค่อยเอาทีละต้นไปนะน้องรักเพราะว่าชิโร่ไม่ค่อยชอบเห็ดเท่าไหร่ผมเคยไปเจอเขาในงานเกมแล้วครับแล้วก็ถามว่าชอบกินเห็ดไหมเขาบอกว่าไม่ค่อยชอบนะครับก็เดี๋ยวออกให้เขา สวย ก็เรื่อยๆครับน้องรักเพราะว่าชิโร่ไม่ค่อยชอบกินเห็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยชิโร่ ชิโร่โยโรสามดาบแผนต่อไปนะน้องรักผมเนี่ยจะไปขโมยสวนของไอ้เต้ยนะคือกูแบบเห็นมัน เอ เอฟ เค ทั้งวันทั้งคืนอะแม่งแดกผลไม้ในนั้นแทนข้าวเปล่าก็ไม่รู้นะน้องรักก็คือถ้าเราจะเข้าไปในเซิร์ฟมันเนี่ยเราต้องหลอกเหยื่อโดยการที่ว่าให้มันเนี่ยสอนผมเล่น map นี้เพราะว่าเซิร์ฟมันเนี่ยมันล็อกไว้เป็นส่วนตัวกูก็เลยต้องตอแหลไปก่อนนะว่ากูเนี่ยเล่น map นี้ไม่เป็นเพื่อที่จะได้เข้าเซิร์ฟมันได้แล้วก็ให้มันสอน
สวัสดีเพื่อนสวัสดีมึงมีเซิร์ฟมึงจะเข้าเซิร์ฟธรรมดาเหรอเซิร์ฟวีดีกว่าไปไอ้เหี้ยกลัวโดนขโมยว่ะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกูส่งมาให้แล้วคิดไงมาเล่นมันเนี่ยแล้วไปงั้นมาเด็ดเรียว
กูอ่านไปแล้วภาคหนึ่งแม่งไม่ค่อยดีเลย
ก็คือเนี่ยไอ้ Grow a Garden เนี่ยมันจะเป็นแนวปลูกผักจากตอนนั้นมาเล่นอ้าวมึงมึงก็มีเงินเยอะนี่
กูให้น้องกูไปเล่น
อ๋อ
เกือบไปแล้วนะน้องรักกูก็เลยต้องใช้ skill ตอแหลนิดหนึ่งนะตอนนี้เราก็ต้องปล่อยให้มันอธิบายไปก่อนนะน้องรักเพราะว่ากูต้องแกล้งเหมือนว่ากูเนี่ยเล่นไม่เป็นอันไหนดีสุดวะของมึงเนี่ย
ส่วนนี้มีหรอสวนตกแต่งเฉยๆสวนแบบกูสวนฟาร์มกูไว้อีกรหัสหนึ่งไงถ้ากูเข้าเซิร์ฟธรรมดากูน่าจะโดนขโมยทั้งสวนอะอีกรหัสหนึ่งอะเพราะกูเอาเอารหัสนั้นเอาเอาไว้แบบทำทำให้มันแพงๆอะเวลาแจกคนดูมันจะได้แจกได้เยอะไม่ค่อยเอามาโชว์เท่าไหร่เพราะถ้าเอามาโชว์เดี๋ยวมันจะโดนโดนได้ไงโดนโดนขโมยอะมันมี bug ขโมยด้วยนะเว้ยไอ้ต้นที่ดีที่สุดอะมันอยู่อีกรหัสหนึ่งมันหาไม่ได้แล้วอะ
โชว์ให้ดูได้ไหม
ได้เอาเข้ามา
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเหยื่อกำลังจะติดกับผมแล้วนะมันกำลังจะเอารหัสหลักเข้ามาน้องรักแล้วถ้ามันเอาเข้ามาแล้วเนี่ยผมจะขโมยผลไม้มันนะกูบอกเลยน่าจะรวยเฮ้ยมีซอมบี้ด้วยเพื่อน
ไม่ใช่ไงนี่แหละสวนเนี้ยแหละ
โอ้โหเหี้ยเนี่ย
มันเป็นสวนที่กูดองไว้เนี่ยมึงลองดูไอ้นี้เนี่ยโคตรใหญ่อะเห็นปะ
คือกูบอกเลยนะถ้ากูขโมยหมดเนี่ยมันน่าจะร้องไห้ตายเดี๋ยวเราจะขโมยแบบพอประมาณพอนะน้องรักอันไหนแพงสุดของมึง
ก็ไอ้ต้นที่มึงเหยียบอยู่เนี่ยแหละต้นละสองสามร้อยบาทเนี่ย
อะไรถ้าขโมยแล้วต้นหายไปเลยอะ
ไม่หายหายแค่ผลแต่ว่าผลอ่ะมันมันทำยากไอ้เหี้ยผลใหญ่อ่ะยิ่งผลใหญ่ยิ่งทำยาก
แล้วขโมยไง
กด E อะขโมยได้แต่กูล็อกไว้ไง
เนี่ย <laughs> อะไร เงียบทำไมเนี่ยฮัลโหล
แล้วมึงจะขโมยทำเหี้ยอะไรแจ็ค ไอ้เหี้ย
ก็หวยกูกูก็ดีมันขึ้นมาให้ซื้อกูก็ซื้อ
Robux เยอะเลยนะมึงอ่ะอันใหญ่มันน่าจะขโมยไม่ได้หรอกมันกูล็อกไว้อยู่
ไหนเดี๋ยวกูลองเลยแหละ
มึงไปขโมยอันไหนมาเนี่ย ไอ้เหี้ย
กูจะขโมยเนี่ยมันขโมยไม่ได้ทำไมวะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวกูลองกดเลยแหละ
อย่าเลยเพื่อนอย่าทำเลย อิ่มแล้วมั้งไอ้เหี้ยพอละไอ้แจ็ค อิ่มแล้วแหละไอ้สัตว์พอละอย่าเลย
ไม่ทำ
ไม่ทำของมึงอ่ะ โอ้โหเอาไปอีกต้นไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหนเพื่อนเราเราไปขโมยคนอื่นกันไหม
หรอไม่ใช่กูไปพาพาไปขโมยคนอื่น
เออ
ไปดิมึงนำดิเดี๋ยวกูตามไปอันนี้คือมึงอัดคลิปแล้วเหรอ
อันนี้เซิร์ฟคนตัดต่อของช่องแอคจิต
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเต็มไอ้สัตว์บอกให้หมดสวนเลยกูมีอยู่เนี่ยห้าพัน Robux เนี่ย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวกูไลฟ์จอให้มึงดูก่อนนะอันไหนดี
เฮ้ยไอ้ไผ่ขโมยได้ไอ้เหี้ย rainbow น่ะขโมยแม่งเลย
ได้ได้ได้เพื่อน
เออ ไอ้ไผ่ rainbow โอ้โหเรียบร้อยไอ้ไผ่ rainbow
<laughs>
มึงเอาเช็คราคาดิ สามสิบเก้าล้านไอ้เชี่ยแพง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่นี่เกี่ยวอ่ะเดี๋ยวกูส่งรูปไปให้มันนะกูแคปรูปแล้วส่งให้มันดูแล้ว
มึงพิมพ์ไปได้ว่าขอบคุณนะ
น้องๆคนไหนที่อยากได้สัตว์เลี้ยงใน Grow a Garden เนี่ยร้านพี่ก็มีขายนะทั้งแรดคูนหรือว่าแมงปอเนี่ยใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะเฮ้ยนี่ไงพี่ไอพี่ไอเหลือสี่คนกูยัดก่อน
คนรอยัดเล่นกับพี่ไอเยอะกูว่านะแกไลฟ์สดอยู่หรือเปล่า
target ของเราก็คือ Ice Windlocker กับปฏิบัติการปลวกลงเซิร์ฟ อ่าในส่วนพี่ไอเห็ดนี่ดีใช่ไหมไอปอบอกกู
ดีดีแต่ว่ามันยังไม่ติด buff อะไรเลยไงเนี่ยแต่ถ้าจะขโมยทั้งทั้งสวนก็ได้นะไม่ไม่ไม่มึงเอาอย่างงี้ไหมเดี๋ยวกูถ้ากูเข้าไปอ่ะรอทั้งสวนอ่ะ กูเข้าไปไม่ได้เนี่ยกูเข้าไปกูซัดเลยเนี่ยมึงดูดูอื่นบ้างมีอย่างอื่นอีกไหมน่าต้นไผ่น่ะใช่ไหมเออนั่นแหละเออนั่นแหละ
<laughs> โอเคโอเคพี่ไอเขาไม่ชอบเห็ดมั้ง
หรอ
เดี๋ยวเอาออกให้เขาหน่อย
โรยเขาหน่อยหายทั้งต้นอ่ะมึงนะว้าเหมาเลยเหมาทั้งสวนเลยเนี่ยถ้ากูไปกูช่วยเหมาเลยเนี่ยพี่ไอดีนะเนี่ยมีคนมาเหมาสวนขนาดเนี้ยเหมาทั้งต้นเลยเอาไปทั้งรากเลย
อืม เขาน่าจะหลับในนะเพื่อน
ว่าหายไปทั้งหายไปทั้งหมดอ่ะไอ้เหี้ย
ขอโทษนะพี่ไอเตยสั่ง
ฮะเรียกว่าหมดสวนจริงเลยเลยเลยกี่ต้นแล้ววะเนี่ย
<laughs> ปวกลงเซิร์ฟเพื่อนปวกลงเซิร์ฟ
มาลองเรารอดูต้นถั่วเผื่อมีเผื่อมีอันใหญ่เผื่อมีอะไรติดปั๊บต้นถั่วมันก็โดเลย
ต้นนี้อะเนี่ย
อุ้ยเออนะขโมยเลยใหญ่ใหญ่อันนี้ใหญ่ นะเรียบร้อยไปเก็บให้เขาหน่อย
ไผ่แดงไผ่แดง
อืมอันนี้น่าขโมยอยู่ไอ้แดงอ่ะ
อุ้ยเพื่อนพี่ไอมาเพื่อน
ใครมาพี่ไอ้เหรอ
ใช่เพื่อน เหมาเลยนะน้องรักเพราะพี่ไอไม่ค่อยชอบกินเห็ด
ต้องเหมาเลย
ขึ้นละขึ้นละชื่อมันขโมย
ดีครับพี่ชายหมอแจ็คอยู่ในเกมด้วย
ใช่หรอหมอแจ็คอยู่ในเกมใครครับ เฮ้ยไอ้ Jackey แม่งขโมยของสวนกู เห็ดกูเห็ดกูหายขอคำหนึ่งหน่อยครับโบรได้เลย
เฮ้ยขอคำหนึ่งดิพี่ พี่ไอผมรักพี่นะ
ไอ้ Jackey เอาไว้สุด
ไอ้ Jackey มาขโมยผลกูแจ็ค แจ็ค
กูหนีกูหนีกูหนีเข้าบ้านกูก่อน
แจ็คอย่าขโมยของพี่ แจ็คอย่าขโมยไผ่พี่เลยแจ็คโอ้โหไอ้ไผ่ต้นนี้กูสั่งเก็บมาตั้งนานไก่ไผ่ อาร์ จี บี กู
กูเอาอีกกูเอาอีก
ไผ่ อาร์ จี บี
มึงขโมยของกูอีกแล้ว แจ็คมึงขโมยของกูอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยยุ่งกับสวนกูกูไล่เขาก่อน
ออกไปมันไล่กูด้วยมันไล่เจ้าของสวนแจ็คแจ็คไปไหนแจ็คแจ็ค
เฮ้ยเขามาคุยกับกู
ก็จะคุยกับมึงหน่อย
อย่ามา ยุ่งกับสวนพี่ถ้าไม่อยาก โดนดี
เขาหาเรื่องกูเพื่อนเฮ้ยกูทำไงดีวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้